โอ้โหนี่เลยเนี่ย เป็นไบโอมที่ดีมากเลยโอ้โห ดีมากเลยคำหยาบเต็มคลิปแน่นอนแล้ว บอกได้เลย ก็แบบตัวแตก ไม่ตัวแตก ก็เป็นคลิปธรรมดา ทั่วไป คลิปธรรมดาทั่วไป คลิปธรรมดา ธรรมดาธรรมดา คลิปธรรมดา ดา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 เออจะ เออเออจะเออ โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกท่านอยู่เกมเมอร์โอพีทีวีและตอนนี้ เราก็มาเอาชีวิตรอด part แรก กับ map กักๆแบบหนึ่ง map อะไรวะ map แล้ว map แบบอะไรวะ ก็แบบ Team of Minecraft P Minecraft พี อี โอเคเข้าใจหรือยัง แล้ววันนี้
ได้ไร อ๋อ
เอาแล้ววันนี้เราจะเอาชีวิตรอดกับแบบ จะพูดซ้ำทำไมล่ะ
<laughs>
เออ ไปแล้ว เออเลิกซูมได้แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเออจะ เกือบดับเกือบดับ ตัดคลิป โอเคครับเราก็จะมาทำ part แหละ โอเค
มีหมูนะครับตัวนี้
คือ คืออย่างแรกเลยก็ต้องคือ
<laughs>
เอ๊ะ
คนล็อกนะครับ <laughs> กว่ามันจะตายนะครับ ต้องใช้เป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ตอนนี้เราก็หิวมากอย่าไปสนใจเสียงแล้วส่วนกองเกมไม่เห็นเก่งไป
อะไรอะ
คิดเอาไว้ให้เป็นภาคเอ่มศูนย์จุดห้าให้พีแบบประตูสวรรค์เออ คิดว่าประตูสวรรค์เอาง่ายๆเออเฮ้ย คนพิเศษอะเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดเชอร์รี่แบร์แป๊บ
ไม่ได้ โอ้ได้ด้วย
ตัดเชอร์รี่แบร์เอาเชอร์รี่แบร์มา เชอร์รี่แบร์ของฉันมันอร่อย เอาไว้กิน
กินไม่ได้ เออคุณอย่ามาฟังเสียงผมแล้วกันนะครับ
ทำไมจะกินไม่ได้อะ
กรุณาให้คุณอดหูเลยนะครับ
โอ้โหไม่ได้ยินเลยดิ
<laughs> อ่ะกินเลยหิวมากแล้วนี่
กินโอ้โหเอ้ยแบบจะบอกว่า map นี้เป็น map ที่ดีมากๆ seed ไม่รู้อะไรไม่ได้ใส่ seed พิมพ์คนแค่พิมพ์ว่า Team of My เอ็ม ซี พี อี นั่นเอง มันจะเป็นครึ่ง biome อีก biome หนึ่งเป็น biome ของเอ่ม โกโก้ และ biome หนึ่งเป็น biome ของพวกธรรมชาติ และอีก biome หนึ่งมันรวมสาม biome แหละ อีก biome หนึ่งนู่นเห็ดนู่นเลย เป็นถือว่าเป็น map ที่ดีมาก เริ่มแรกมากูโคตรหิว
จ้า
ฮะ
บอกอะไรสินี่มันภาคอะไร
ก็ถูกจริงไง
อ๋อ
เริ่มแรกมาก็หิวเลย ต้องกินแตงโมหิวเลยเอาหนึ่งสองสามแตงโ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 มลูกโตยิ่งใหญ่ลูกกันร้องเลยวะ โอเคเรามา
แตงโม
พูดซ้ำเพื่ออะไรเนี่ย เก็บแตงโมไว้ปลูกดีกว่าโอ้อยากกินหมดอยากกินหมด เก็บแตงโมไว้ปลูกดีกว่า โอ้ชีวิตรอด เก็บแตงโมเลยแตงโม เก็บเก็บเลย เอ้ย go run terminal yes sir
Yes sir อะไรนะ
and fire
ทีวีควายไง
วู้
โอ้ย
นี่เป็นต้นสูงสุดเลย
ไอ้สัสเอ้ยทำไมต้นสูงสุดงี้วะ
ดูดูดู
แตงโมแถมให้ตั้งสองอันน่ะ
ขุดให้หมด ไบโอแม่งดี
ไบโอมนี้ฮะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าครับ
แงม แงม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 งำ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 
มันสามารถให้เรา ฮะ แล้ว โอเคครับแค่นี้ก็เต็มแล้ว
ไม่ได้รีเจนเอาง่ายๆ
คันไงไม่เคยเห็นเนาะ
ขอเนี่ย
อืม มันเบิ่นเป็นเบิ่น
เกิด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 ปั๊บอือหือ และไอคลิปก็คือทำเล่นๆเอา มาโปรโมท intro ของทีมซี
เออถ้าเกิด อะไรนะ สายฟ้าต้ม ต้มต้ม
ยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยนะ
อะไรนะ ใส่เลย
ที่ใส่เขาใส่ไม่ อีเอียนั้นนะเขาก็ใส่เป็นนะแต่ไอ้นี่ภาพของเอฟเฟกต์มันหายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเอฟเฟกต์หาย ภาพเอฟเฟกต์หายแม่งโคตร
แล้ว อือหือทรมานมากนะครับ
ทรมานตัว เลโก้โรลีเจอดีดีดี
แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเล่นเซิร์ฟไอ้นี่กันนะครับ
เงียบ
อืมแล้วคุณโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมันใหญ่โตสักขนาดนั้นเชียวเลย
ใหญ่โตยิกยิกแยกโอ้โห ขยายตัวยิกยิกแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเยอะๆยิกยิกแยกแยก
แล้วมันมันเล็กสักขนาดนี้เหรอเนี่ย
อ้วก
ตาย
อือเป็นไบโอมที่ดีจริงบอกเลย
โอ้ปีเตอร์บิน ปีเตอร์บิน
ตอนนั้นเราก็ไปเจอบิสเตอร์บีนะ
<laughs> ปีเตอร์บินมันแอบอยู่ในมันมันแอบอยู่ในหมู่บ้านปีเตอร์บินนะมันแอบอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่มิสเตอร์บีมันแอบอยู่ใน
<laughs> แล้วทำไมต้องพูดคำว่าถุยด้วย
ก็ถุยไง
ทำไมมันต้องถุย
ฮะก็จักซีมันต้องถอนอะ
อ๋อจักซี่มันต้องถอนจักซี่มันต้องถอนถุย
ก็เหมือนนี่ไงแบบจังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอนจังซีมันต้อง
เออดีว่ะ
เตรียม
มังแหลก
อาส
การเตือน
แล้วข้อมูล
ล้างข้อมูลแป๊บ เออท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แล้วก็
หยุดสแกนไม
หยุดส่แกนล้างแบบหนึ่งนะครับ
สิบ เอ็ม บี
โอ้ my god
เอิ่มตึงตึงตึง
ตึน ตึนตึนตึน
กูรู้วิธีแล้ว เอาก่อน ล้างข้อมูลขึ้นมาอีกดิ ขึ้นมาอีกเมื่อกี้มันแค่สิบ เอ็ม บี ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกดิขึ้นมาอีกเร็วๆจะล้าง ฮะล้างแค่สิบ เอ็ม บี นะโอ้โหรีบปื้มเลย ทำจะทำอะ ถ้ามีปัญหานี้อยู่เรื่อยเลย กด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 ตุ่ม ผมอัดได้แค่สิบห้าสิบสี่นาทีบอกไว้เลย เกินสิบห้าไม่ได้
ยังอยู่เลยพอเลย
มีเสียงแล้วก็ต้องรบกวน รบกวนทนฟังเสียงด้วย เสียงน้องผมแม่งมันยิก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 แยกอะไรจังเลยไม่รู้เนี่ย
มันก็ไม่รู้ล่ะ
จะไปฟังเสียงไอ้นั่นเหรอจะไปฟังเสียงเจ้านั่นเลย อยากได้แบบ
แบบเหล็กอะ
Minecraft ใหม่ภาคใหม่มากแสงแบบนี้โคตรเกลียดเกลียดแบบมีเงาได้ไหม
ตึนตึนตึน
ตอนนี้ก็ประมาณแปดนาที เอามา เงามา หัน โดยหัวใจ ด้วยชีวิต เล่นกับไฟ แลกกับไฟ
จับ
สุดท้าย
ท้อ ย
ต้องตายเพลงนี้อาจจะคุ้นๆกันนะครับละครเรื่อง ไฟรักเกมร้อน
ลักเกมร้อน ร้อนลูกอยู่ข้าง
ร้อน พูดอะไรเนี่ยฮะ
คุณครับเมื่อไหร่จะครับไอ้นั่นล่ะครับ
ต้องใช้มันคุ้มค่า อ๋อซิกแพคครับ ถามว่าผู้ชาย
โอ้ซิกแพคซิกแพค
ผู้ชายทำอะไรให้แมนก็ซิกแพคนะ
เออครับซิกแพคไงชูชูกลางหน่อยครับเขาเอาตุกก็คุย <laughs> โทษทีครับ ขอประทานโทษที่พูดคำหยาบ
ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเอาเองว่าผมพูดไว้ล่วงหน้าแล้ว
อะไรนะครับ คุณพูดว่าอ๋อรู้แล้วครับคุณพูดอะไร พอรู้แล้วครับว่าคุณพูดอะไร
ห้องตาย
เออไง
เฮียมืดโคตรไวเลยสัตว์
อุดดิ
เฮียน่าจะมีถังไม้ ไม่ต้องทำแบบเด็กอะ
เอ้า
บางอาจ โอเค มาแล้ว มาจนได้
นั่น
ยี่สิบเก้า เจ็ดสิบ
เฮ้ยสองจุดสิบสี่อะไรวะ
ห้าร้อย เอ็ม บี โอ้โหโหโห
สองจุดสิบสี่อะไรวะ
โอเค เสร็จสิ้น เสร็จแล้วเมื่อกี้ไปทำธุระ
ทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้มีคนบีบแตรไล่หมาอยู่นะเมื่อกี้
มันมืดเลยนะ
มันมืดแล้วนะครับ
ทั้งในเกมกับตอนนี้เลย ไม่เชื่อดูเลยตอนนี้กี่ทุ่มสองไอ้สามทุ่ม
ไอ้นี่สามทุ่มครับผมแอบมาประจำบ้านเลย
เอ็ม
บอก บอกเลยแอบมา
ผมจะวางสะสะเอาเอาสติ๊กสติ๊กแล้วก็มาอ่าอ่าไม้ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ขึ้นมาวะ
เฮ้
ไม่ขึ้นมา
เอ้า
เอามันขึ้นมาแล้ว โอ้ เจ๋งมาก
อะไร มันไม่ได้เหมือนในการ์ตูนนะคุณชิตา
ขอขอบคุณคนที่ติดตาม
จะตดติดตามจะตดตูดให้ดู
เดี๋ยวจะกดตูดเองให้ดูเลยฮะ อย่าพูดมาก
พูดมากไม่หนาว
พูดมากจะกดตูดให้ดู
ตดตูดเย็ดโด้เลย โอ้ยกดตูดกดตูดแกวะ
กดตูด กดตูด
เอาบังครับเอาบัง รู้เปล่าเอาบังคืออะไร
อาบัง อืม
รู้เปล่าเอาบังคืออะไร
คืออะไรวะ
ตุ้ยตุ้ยเตยต้องน้ำจอย ก็นี่ไงเขาบอกว่าอาบังมาจากอินเดียมาจับจุดเมีย เหมือนตัวอาเบะอะ ใครเคยดูอาบังปะทะอาเบะ
รำคาญเจ้าหมอนี่แท้
มา วันนี้เราจะได้เล่นด้วยกันแล้วไหมครับอ่ะ
โค้ดฟอร์มไหมครับ เราจะ โอเค ก็เกือบจะจบคลิปแล้วก็จะมาถึงได้แค่นี้แหละครับ
คริคริ
อีคลิอีคีอีคี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตัดคลิป
คีคี
แล้วเราจะมาเล่นเซิร์ฟไอ้นี่กันนะครับ ตอนแรกเราก็ต้องทำกันเลย
เอส
ต่อไปเราจะไปเล่น ซี ที อะไรวะ อะไรนะพี่สตา
ซีทีเอฟซี ที เอฟ
ซี ที เอฟ เหรอครับ พรุ่งนี้เราจะไปเล่นกันกันแบบสามคนเลยนะครับ มีคนหนึ่งครับ ชื่อว่าพี่ทีมนะครับ เป็นสมาชิกใหม่
หยุดพูด
<laughs> สมา
คัน
สมาชิกใหม่ของเรานะครับ กับคนโตนะเป็นสมาชิกใหม่นะครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ บอกตรงมันยังไม่ได้พูดอะไรเลย ไอ้เหี้ยซอมบี้มากัดกูตายยังเนี่ย
ตายแล้วครับตรงวันนี้ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับตะไคร้ด้วยนะครับ
ซอมบี้กัดกูตายหรือเปล่า
ถ้าเกิดใครชอบใครชอบก็กดไลค์
ตายไม่ว่ากันดอ
ถ้าเกิดใครไม่ชอบไม่ต้องกดไลค์เลยนะครับ
dislike อย่างเดียว
dislike อย่างเดียวเลยนะครับ
นี่ไงเรื่องนี้ไงที่สไปเดอร์แมนมันเอาโล่ไปแล้วก็โดนยิงหัวแตก
เออ ใครยิง
ฮะ
ใครยิง
ไอตัวธนูตัวอะไรวะ
อ๋อ ฮอปไอ
ป๊อปอาย
ป๊อปไอเอาวัตป๊อปมี
ป๊อปมีป๊อปมี อ่ะโอเค part นี้อาจจะสั้นหน่อยโอ้โหโคตรสั้น โอเค
เออ part นี้เรา
พูดเอง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้